และนี่ก็คือ main ใหม่ของเราตั้งแต่ Year 9 season 1และคาดว่าก็คงจะเล่นต่อไปจนถึง Year 9 season 2เลยล่ะเผลอๆอาจจะตลอดไป จริงๆ ชั่วโมงบินของเราในเกมนี้ก็ประมาณ 875 ชั่วโมงนะ แต่ว่าใน 875 ชั่วโมงเนี่ย เล่น Rook ไปจริงๆ น่าจะไม่ถึง 50 ชั่วโมงด้วยซ้ำมั้ง จนกระทั่งเราได้ซื้อ Battle Pass Year 9 Season 1 แล้วก็ได้รับ skin นี้มา โอ้ยโคตรเท่เลย ขออนุญาตไม่เก็บอาการ ใครจะไปคิดว่า Rook skin นี้มันจะหล่อได้ขนาดนี้เนี่ย เพื่อนๆช่วยบอกเราทีว่าการที่เราเลือกตัวละครตัวหนึ่งขึ้นมาเล่นเพราะว่าเราชอบรูปร่างหน้าตาของมันนี่มันไม่แปลกใช่ไหมฮะ อุปกรณ์ของเขาแบบคร่าวๆก็จะเป็นชุดเกราะที่วางไว้ให้เพื่อนได้ P90 MP5 แล้วก็ลูกซอง ปืนพก แล้วก็ gadget ต่างๆที่เอาไว้อยู่ site ได้นะฮะ จริงๆก็เป็นตัวที่ anchor อยู่ใน site ได้อิ่มๆเลย จะเอาไป roam ก็คงไม่แปลกมั้ง speed 1เวลาวิ่งก็จะตุบตับตุบตับหน่อยๆนะ ถ้าเราตั้งใจเล่นดีๆ แล้วก็ เราก็จะได้ยืนโชว์หน้าหล่อๆของเราเวลาที่ชนะยังไงล่ะ ที่เพื่อนๆจะได้เห็นในคลิปนี้ก็คือตั้งใจสุดชีวิตแล้วนะ เราต้องปิด barricade ตรงนี้ด้วยเหรอฮะ
ปิดไว้ดีกว่าครับกันมันคนเล็งมาได้ฮะ
ทางมันแคบๆเนาะ
ได้ฮะ
อ๋อโอเคฮะ ปิดสิฮะ
เออ
โอเคฮะโอเค โอเคฮะโอเคฮะ
โอ้ยรู้ดีจริงๆครับ ไม่อยากคุยด้วยแล้วว้าย
ขึ้นบันไดวนแล้วครับขึ้นบันไดวนแล้ว
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว วาคารี่ระวังกำลังเดินไปหา
อ่ะ
แหละ
อุ้ยเจ็ด
แหลกสวย
อยู่ไหนคะ
ใจเย็นครับใจเย็น
ห้อง
มาแล้ว
เฮ้ย เอ้ยเอ้ยอยู่ในเอกสารฮะ มันมาซีล็อก
เข้าใจ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
สวย
yes โอ้ย yes เฮ้ย ยังไง เสื้อเกราะส่งตรงจากฝรั่งเศสเปิดนี่เปิดร้านที่ลานจอดรถแล้วกันนะคะ เพราะว่าพี่ยูจะได้เดินกลับมาเอาง่ายๆ ความสนุกของตัวนี้อย่างหนึ่งเลยก็คือการที่เราวางกรอบไว้ตรงไหนก็ได้เดี๋ยวเพื่อนก็ตามมาเอาเอง วิ่งไปวิ่งมาก็เริ่มงงแล้วทำไมเรามาอยู่บนนี้วะ จากในคลิปที่เห็นตอนนี้ก็คือเราก็ต้องขึ้นมาเลนแหดเองแหดเอง เพราะว่าเพื่อนๆในทีมเราลืมเลนแหดก็เลยต้องเป็นหน้าที่ของ Rook speed หนึ่งอย่างเราสุดยอด support ที่วิ่งขึ้นมาช่วยเพื่อนๆทำไมวะ แย่แล้วฮะ กลับ site ไม่ทัน <laughs> งานเข้าไปละกลัว
ลองพี่
ไออันนี้เจาะแล้วนะ
มาทำอะไรกันเหรอฮะ
เอเวอร์มาฮะ
ข้างหลังมาแล้วนะวันละวันด้วย
แล้วยิงแบบไม่ลีนด้วยนะ เดินออกไปยิงทื่อๆเลย
สวยฮะ
สวย
อ๋อสวยก็สวยอ่ะ มาบันไดฟ้า บันไดฟ้า เอ้ย
สวยฮะ
ระเบิดอยู่ตรงนี้อ่ะไม่เป็นไรอ่ะ
อะไรแวบๆเฮ้อ
วายวาย
และแล้วเราก็มาถึง match point อย่างยิ่งใหญ่ มันต้องขนาดนั้นเลยนะ
ชั้นบนมาฮะ
ดูแล้วน่าจะเป็นฟิวอะ
ฟิวฮะ โอ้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 เอียน่า เอ๊ะเอ๊
สอง
ตายแล้วครับ
ะ
น่าจะ
อีก
ข้างนอกอะ
อยู่นี่ฮะ
โอเค
เพื่อนเราช่างน่าสงสาร
เอา
เอ๊ะโอ้ อะไร
อยู่ไหนฮะ
อยู่ทางเข้า
นู่นไงตรงข้างเข้าห้องครัวฮะไซบี
สวย
โดนช็อตไตห่า แตะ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 
เอ๊ะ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 
การตายของเขามันช่างน่าหดหู่
ว้าเอ้ย เอ้ยยืนเว้ย
ของแท้
ว้าก็ไม่เท่าไหร่
จริง ชอบไมโครตรงนี้แหละ
<laughs>